พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ทั้งพี่น้องที่อยู่ที่หน้ารัฐสภา และพี่น้องติดตามไลฟ์สดของพวกเราในวันนี้ ก่อนอื่นขอเสียงพลังของพี่น้องนะครับโห่ให้อุ้งอิงตกใจนะครับพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าอุ้งอิงและทักษิณคงต้องมอนิเตอร์พวกเรา ขณะนี้น่าจะเยี่ยวแตกขี้แตกไปแล้วครับพี่น้องครับ ประเด็นสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจร่วมกัน เพราะเมื่อวานนี้หลังจากที่มีข่าวว่าอุ้งอิงและพรรคร่วม แถลงขอเลื่อนระเบียบวาระ พวกเราดีใจขั้นต้นแต่อย่าเพิ่งดีใจถึงที่สุด เพราะนี่ไม่ใช่เป้าหมายการต่อสู้ เป้าหมายการต่อสู้ของเราคือหยุดคาสิโนเท่านั้นครับพี่น้อง เตือนรัฐบาลอุ้งอิง ถ้าคุณไม่หยุดคาสิโน สุดท้ายแล้วเราต้องหยุดรัฐบาลครับพี่น้องครับ แค่นี้ยังไม่พอ การต่อสู้รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายของประชาชนครับพี่น้อง
ชวนชาวบ้านนั่งกันเดียวผมจะเริ่มนั่งแล้ว
พี่น้องครับแกนนำหลายท่านบอกว่ายืนแล้วเมื่อยเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนั่งลงเลยครับพี่น้อง เชิญชวนทุกท่านนั่งลง นั่งลงเลยครับพี่น้อง ให้พี่น้องนั่งลงเพราะงานนี้ยังต้องฟังอีกยาวครับพี่น้อง ให้พี่น้องนั่งนะครับข้างหน้านั่งแล้วครับข้างหลังก็นั่งด้วยนะครับพี่น้อง เราฟังกันไปเรื่อยๆ
นั่งลุกๆไป
ถ้าใครเพลียก็นอนครับพี่น้อง เพราะจุดยืนของเราชัดเจน เรามาครั้งนี้ไม่ใช่มาเรื่องคาสิโน เรามาเพื่อหยุดคาสิโน ถ้าพวกคุณไม่ฟังประชาชนผมย้ำเลยนะไอ้ลำพังหยุดรัฐบาลมันง่ายแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายคุณจะไม่ได้อยู่แผ่นดินไทยอีกต่อไป ผมแถมนิดนึง เมื่อวานพรรคเพื่อไทยมีการรดน้ำดำหัว พี่น้องได้ยินไหมครับไอ้สทร บอกว่าช่วงนี้พรรคเพื่อไทยดวงไม่ค่อยดี หลังสงกรานต์หวังว่าจะมีการล้างประเทศไทยให้ดีขึ้น ผมบอกไปเลย หลังสงกรานต์คุณออกจากประเทศไทยประเทศไทยดีขึ้นแน่นอนครับ พี่น้องสังเกตไหมครับว่าเมื่อวานนี้อุ้งอิงแถลงยังไง อุ้งอิงบอกว่าจำเป็นต้องเลื่อนเรื่องคาสิโนเพราะขณะนี้ประเทศชาติมีปัญหาเร่งด่วน อ้างว่ามีปัญหาแผ่นดินไหว เฮ้ยแผ่นดินไหวมาเป็น10 วันแล้วเพิ่งตื่นเลยอุ้งอิงเลย อ้างว่ามีปัญหาภาษีโดนัลด์ทำขึ้นภาษีประเทศไทยอีก 36% เขาขึ้นมาเป็นอาทิตย์แล้วคุณเพิ่งตื่นหรือจ๊ะอุ้งอิงจ๋า การที่เหตุการณ์ผ่านมาไปอาทิตย์แล้วเพิ่งจะรู้ตัว เพิ่งจะมาเป็นพูดคุยกับพี่น้องประชาชนผมมีช้อยสองช้อยให้พี่น้องช่วยตอบผมด้วย หนึ่งอุ้งอิงนี่ไม่รู้เรื่องเลย หรือสองอุ้งอิงนี่โคตรโง่เลยครับพี่น้อง พี่น้องคิดว่าอุ้งอิงไม่รู้เรื่องหรือว่าอุ้งอิงโคตรโง่ฮะ บอกอุ้งอิงดังๆหน่อยสิว่าประชาชนคิดว่าอุ้งอิงเป็นแบบไหน ดังๆ มันโคตรโง่และโกงทั้งโคตรอีกต่างหากครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ เราต้องความเข้าใจร่วมกัน สถานที่แห่งนี้ คือสภาผู้แทนราษฎร ไม่ใช่สภากาสิโน คุณต้องทำหน้าที่ตามที่ประชาชนต้องการ ในฐานะที่พวกเราหลายคนมีประสบการณ์ ผมบอกพี่น้องนะครับว่าการเลื่อนของรัฐบาลนี้อันตรายมาก คำว่าเลื่อนหมายความว่าเรื่องนี้ยังอยู่ในระเบียบวาระ และจอตลอด ประชาชนเผลอเมื่อไหร่มันขึ้นมาได้ทันที ผมถึงบอกว่าพี่น้องครับเลื่อนอย่างเดียวไม่พอมึงต้องถอนออกมาและต้องหยุดกาสิโนเท่านั้นครับ และขอเตือนรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับ คุณคงมีประสบการณ์กับการลักหลับพรบนิรโทษกรรมใช่ไหม วันนี้คุณเลื่อนพรบกาสิโนพรบกาสิโนจะจ่อไว้ตลอด มีเรื่องอื่นมาก็ต้องเลื่อนผ่านคาสิโน มีเรื่องอะไรเข้ามาก็ต้องเลื่อนผ่านคาสิโนถ้าประชาชนอ่อนล้ามันจะเอาขึ้นมาแต่ผมบอกไว้เลยว่าการชุมนุมของประชาชนเนี่ยมันอ่อนล้าได้ แต่หัวใจของพี่น้องประชาชนในการคัดค้านคาสิโนไม่มีคำว่าอ่อนล้าครับพี่น้องครับ ไอ้พวกที่ปากดีใช่ไหม มาบอกว่าพวกเราที่มายืนอยู่หน้าสภาไม่ใช่ตัวแทนประชาชนใช่ไหม แล้วถามว่าพวกคุณเอามา 57,000 กว่าชื่อเป็นตัวแทนประชาชนที่ไหน ใช่ไหม และที่สำคัญที่สุดคำท้าทายของไอ้พวกนี้วันนี้พี่น้องประชาชนเครือข่ายต่างๆทั้งประเทศจังหวัดต่างๆทั้งประเทศลุกฮือออกมาพร้อมกันครับพี่น้อง ผมบอกไว้เลยว่าสิ่งที่อุ้งอิงแถลงเมื่อวาน ย้ำนะครับ เป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงเพราะว่าตัวเองกลัวจนขาสั่น พี่น้องดูตอนแถลงที่อ้างว่าวันนี้มีเรื่องเร่งด่วน เรื่องแผ่นดินไหว มีเรื่องเร่งด่วนเรื่องโดนนั้นทำขึ้นภาษีพี่น้องแอบดูขาที่ขาสั่นอยู่ขาสั่นอยู่โชคดีที่เยี่ยวไม่แตกครับพี่น้องครับ ผมต้องฝากเตือนนะผ่านสื่อมวลชนทุกท่านเลยฮะ วันนี้คนไทยอย่าดูถูกนะ ถ้าคุณลักหลับกฎหมายกาสิโน เพราะขณะนี้พรบนี้ยังจ่ออยู่ตลอด ต่อให้เลื่อนอย่างไรก็แล้วแต่มันก็ยังจ่ออยู่ตลอด ถ้าคุณท้าทายประชาชน ในการประชุมสมัยหน้า ผมบอกคุณเลยว่าจบได้พวกคุณไม่มีแผ่นดินอยู่แน่นอนครับ และการไม่มีแผ่นดินอยู่รอบนี้มันจะไม่เหมือนเดิม ดีลต่างๆไม่มีแน่นอน ทุกอย่างจบที่ว่าไม่ได้กลับประเทศไทย และผมบอกไว้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนี้พี่น้องที่รักทุกท่านครับ จะไม่ใช่เปลี่ยนแปลงโดยทหารครับน้อง แต่จะเปลี่ยนแปลงโดยทหารที่ต้องร่วมมือกับประชาชนและประชาชนเป็นผู้นำครับพี่น้องครับ นี่คือคำเตือนของพวกเราที่มาด้วยความหวังดี พี่น้องครับผมแถมสั้นๆอีกนิดหนึ่ง เมื่อวานนี้ข้อมูลข่าวสาร ของสสซีกรัฐบาลส่งมาให้ผมเยอะมาก มันก็แสดงว่าวันนี้รัฐบาลหลายคนไม่เอาแต่ก็เกรงใจสทร ผมนั่งอ่านข้อมูลนี้หลายชั่วโมง กฎหมายคาสิโน มันจะสร้างแหล่งมาเฟียใหญ่ ผมไม่ใช้คำว่าคาสิโนหรือ Entertainment Complex มันคือศูนย์กลางมาเฟียใหญ่ของโลก เป็นที่ซ่องสุมพวกโจร เพราะว่ากฎหมายตัวนี้ มันมีอิทธิพลเหนือกฎหมายตัวอื่นๆอีกประมาณ 20 ประเด็น พวกเรามาจากแรงงาน กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับแรงงาน ไม่ว่าคุ้มครองแรงงานสวัสดิการอะไรต่างๆแรงงานสัมพันธ์กฎหมายประกันสังคม กฎหมายกองทุนเงินทดแทน พวกนี้ไม่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับในคาสิโนเลยมันบอกว่าห้ามใช้บังคับกับมันดูมันทามพี่น้อง ทางกฎหมายแอลกอฮอล์กฎหมายยาสูบมันก็ไม่สนใจอย่ามายุ่งกับมัน ผมดูแล้วประมาณ 20 ประเด็น แถมท้ายอีกนิดนึงว่า ในกฎหมายมันยังเขียนไว้เลยว่าถ้ามีกฎหมายใดที่เป็นอุปสรรค มันบอกว่าให้ใช้ครม.สามารถออกกฎหมายใหม่ได้เพื่อจัดการกฎหมายเก่า เท่ากับว่าการสิโนนี้กฎหมายอื่นจะไปยุ่งกับมันไม่ได้เพราะแหล่งนี้คือแหล่งของดงมาเฟียระดับโลกครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องบอกความเลวร้าย จริงๆแล้วข้อมูลความเลวร้ายที่ได้อ่านมันเยอะมากแต่มันเป็นวิชาการมากเกินไปแต่ผมบอกพี่น้องไว้เลยว่าวันนี้จะยังพูดไม่หมด เพราะผมเชื่อว่าเกมนี้มันยังสู้กันอีกยาวครับพี่น้อง พร้อมที่จะสู้กันพี่น้อง เราจะยุติหรือชะลอ ต่อเมื่อ อุ๊งอิ๊ง คุณต้องหยุดคาสิโนเท่านั้นครับ ขอสัญญาณส่งไปดังอุ๊งอิ๊งนะครับว่าต้องหยุดคาสิโนครับพี่น้อง ผมบอกไว้นะครับว่าอุ๊งอิ๊งคุณอย่าท้าทายประชาชนนะ เพราะที่ผ่านมาพวกคุณท้าทายประชาชนตลอด ประชาชนคนไทยมันมีความสุขอยู่อย่างหนึ่ง ถูกท้าทายเมื่อไหร่กูสู้ตายครับ และลางสังหรณ์ผมเหมือนผมจะเคยบอกว่ายังไงก็แล้วแต่พรบตัวนี้พรบกาสิโน ไม่มีโอกาสได้เอามาใช้แน่นอนครับ มันมีช้อยให้คุณเลือกอยู่สองช้อย หนึ่ง คุณยอมประกาศยุติถอนและฉีกทิ้ง สอง ถ้าคุณไม่ยุติคุณไม่ถอนคุณก็ไม่มีโอกาสอยู่ในแผ่นดินไทยเท่านั้นสองช้อยให้คุณเลือกครับ นี่เฉพาะพลังของพี่น้องประชาชนนะครับ คุณพยายามดูถูกนักดูถูกหนา ผมเห็นในช่วง2 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นการเต้นของนายภูมิธรรมไอ้กิติรัตน์ไว้ลายน้องผมจำได้ที่ผมบอกว่าเอ๊ะพวกเรามาคัดค้านกาสิโนเหมือนต้องการจะปกป้องบ่อนเถื่อน ผมเห็นคนคนนี้ออกมาพี่น้องผมนึกถึงจำนำข้าว คนคนนี้ออกมาพูดทีไรรัฐบาลพังทันทีครับพี่น้อง ดังนั้นไอ้คนนี้ออกมาพูดมันจึงไม่แปลกที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศออกมารวมตัวกัน การต่อสู้ในเชิงพลังของพวกเราแค่นี้ยังไม่พอ อย่างน้อยๆหลายท่านได้พูดไปแล้วพรบกาสิโนตัวนี้ ขัดพรบยุทธศาสตร์ชาติ ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 65 และ 75 ว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงยังไงก็แล้วแต่ถ้าคุณโหวตเมื่อไหร่พวกคุณถูกถอดถอนแน่นอนครับ และท้ายที่สุดจริงๆย้ำใน นี่คือการชิมลางที่รัฐบาลกำลังเล่นเกมกับประชาชน แต่รัฐบาลหลอกประชาชนไม่ได้ เพราะประชาชนผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวมาทุกยุคทุกสมัยวันนี้ ผมย้ำเลยว่าถ้าคุณท้าทายประชาชนถึงจุดหนึ่ง ผมย้ำจริงๆมันจะเกิดขึ้นแน่นอนว่าคุณจะไม่มีแผ่นดินอยู่แน่นอนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ